สวัสดีครับนานาผู้เล่นเรือผู้รักการตกปลาตอนนี้ผมก็มาอยู่อ่างเก็บน้ำที่บ้านป่าไม้ครับเลยบ้านกกอกซึ่งเป็นข่าวดังๆอยู่นะครับอำเภอมุกดาหารครับเหลืออีกประมาณ30 กิโลก็ถึงสกลนครครับอ่างนี้ผมไม่รู้ว่าชื่ออ่างอะไรนะครับพอดีมากับกลุ่มออฟโรดซึ่งเป็นกลุ่มที่ผมเล่นออฟโรดกันอยู่นะครับมาจิตอาสามาสร้างสนามเด็กเล่นให้โรงเรียนบ้านอ่างแดงก็แวะมาตั้งแคมป์แล้วก็ตกปลาตอนนี้ก็6 โมงกว่าก็เลยออก มาตกปลาโดยเรือผมเอาเรือยางมาอยู่นะครับแต่พอดีผอ.ที่โรงเรียนอ่างแดงแกเป็นไกด์ <laughs> แกเป็นไกด์พาผมเข้ามาหมายตกปลานะครับก็เลย ได้มาตกปลาตอนนี้เดี๋ยวชมบรรยากาศครับแล้วก็ดูรอบๆบรรยากาศมีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลยครับวันนี้มาตกปลาช่อนครับเพราะว่ามีคนที่ติดตามช่อง HD มักเลาะ Channel บอกว่าอยากให้ผมทำคลิปตกปลาช่อนนะครับผมก็เลยมาทำคลิปตกปลาช่อนให้เพราะว่าผอ.แกบอกว่าหมายนี้ปลาช่อนจะเยอะนะครับลองดูครับว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะครับกับปลาช่อน ไปครับติดตามครับ HD มักเลาะ Channel ครับ มันก็หมายงามนะครับปลาคอปลาช่อนมันหลาย
ครับ มันลักษณะนี่ได้ปลาตีแต่เก่าวะ
ไล่ตีอย่างนี้เนาะ
ไล่ไปเรื่อยเลยครับ
คันมีชะโดนี่ชะโดอยู่คักเด่น
อันใดก็
คันมีชะโดนี่โอ้ยชะโดคักเด่น
ไม้จังซี่นะ
แม่น <laughs> มึงกี่ละนะ
พวกผมมาตีเริ่มจากแถวๆนี้แหละครับ เขาไก่บ่พี่นะเขาไก่บ่นี่บ่
เขาไกลก็ได้ครับมันสิบ่ถึง
บอกได้เด้ บ่ยาก
มันสิบ่ถึง กบยางครับนี่
ครบอย่างครับ
มันกบยางมันตีเขาปลา
แม่นครับ
พอเขาไกลกว่านี้
ครับได้
อยู่ในโมด
มื้อเช้าได้ยินเสียงบ่อยู่ข้างเถียงข้างหม้องนอนน่ะ
นี่ครับได้ยินเสียงครับ หลายเกี่ยวอยู่
ศพพอน้อยเด้อครับน่ะศพปลาซิว
แม่นสวบหน่อย
กับไม้นี่ต้นเนาะพี่นาเนาะ
ไม้โอเคครับไม้ <laughs> งามครับมันประสูตรกับประสูตรไงมันเป็นเครื่องซิลินทอนเนี่ยโอ้ยประสูตรไงหลาย
คันไม้มันนี่นะบ่ครับ
ครับประสูตรขีดด้วยครับโตใส่โล่
โอ้
ผมไปตีแถวหัวตอนี่แล้ว ได้ประจำนะครับแถวหัวตอนี่ ประสูตรโลแต่อยู่นี่คือซิบ่มีดอกประสูตร
บ่มีเลยเด้ครับมันบ่เป็นคือซื่อๆเด้บ่มีเลยอยู่นี่นะ
เขาเอามาปล่อยอยู่ครับ
บ่ครับเขาบ่ให้ปล่อยพร้อม จักเขาเป็นหยังเขาห้ามสองปลาแล้วปลาโดกับปลาสูตรห้ามเอามาปล่อยเด้อเขา
ก็ดีครับ มันบ่ไล่กินลูกปลา ปลาน้อยก็หลาย
มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาซิวยังเหลือหลายหั้นนะครับ
แม่น ผมเห็นติดมองอยู่
ครับปลาข่อนี่บ่เก่งกะด้อเดะในการล่าปลาซิวปลาหยังนี่ครับบ่เก่งส่ำปลาซุมอันที่เราเว้านะ พวกปลาโดปลาสูตรนี่โอ้ไล่ปลาซิวกินมันเป็นตาหน่ายปลาบู่อีกอันหนึ่งครับบ่มีอยู่นี่นะ
เบิ่งติล่ะ ในแง่ในหยังก็เงียบเว้ย
เนาะเป็นตามีเป็นตาบึ้มแท้นะ
<laughs>
อีหลีเดะ
เงียบเว้ย
ไปจั่งใดหมดคือบ่คือเก่าเนาะแต่เก่ามาส่ำนี้น่ะต้องเห็นแล้วหว่าง3หรือ4นะครับ
อืม
เห็นหน้ามันแล้วอะนะมันอาจสิใหญ่น้อยแตกต่างกันไปนะ
หรือมันหนาว
จั่งหวะมันมีผลอยู่บ่ครับ
มีผลนะครับ หนาวแล้วมันก็บ่ค่อยกินอิหยังปานใด
มันไปอยู่ทางใดหมดปลามันคือบ่คือเก่าเนาะ
แม่น
ตายแล้วเป็นจั่งซี้ ตีมาตั้งไกลยังบ่เห็นจักโตอยู่แหม
แต่ว่ากินกบยางมันน่าจะอันนั้นเดะ คมเดะ คันมันเห็นนะ
ครับมันน่าสิบึ้มได้ให้เราเบิ่งจักโตจักใดแหน่หั้นนะ
แม่นครับ นี่
ตัวเล็กตัวน้อยก็ไล่
นี่ นี่อ้อมหลายอ้อมหลายแง่แล้วเดะนี่
คือๆแหน่แหมเฮ้ยเนาะ ว่าตัวเล็กตัวน้อยมันก็ไล่มันคือแหน่แหมบ่สวบกันบ่ติดก็ได้เนาะ
<laughs> นี่
อันนี้ตัวน้อยก็บ่เห็นแหม
นี่ มันอยู่ทางแง่ทางพู้นนี่
มันทั่วๆไปเลยพี่น่ะแถวๆนี้แหละครับแต่เก่าน่ะ
แม่นผมว่า คันว่าปลาข่อหลายนี่ มันน่าจะอยู่ทุกแง่นะ
ครับบ่จำกัดแง่นะซาแต่เก่าเดะสิมาตีแต่เก่านะครับ
นี่ ไม้เมยตายใต้น้ำนี่ก็ มันต้องลี้อยู่ไม้นะ
มันต้องซนอยู่จั่งซี้เนาะปกตินะ
แม่น ว่างหั้นแง่อันอยู่คาร่มนี่ครับ ผมก็ว่าต้องมีโตคักอยู่หั้นน่ะ
ต้องได้เห็นกันแหละเนาะว่าง่ายก็ได้
มันต้องแล่นออกมาจากหั้นนะครับ
ปกติน่ะต้องได้เห็นกันน่ะนะ
แต่บ่มีเลย งึดคือกัน บักกบยางตัวนี้ว่าแม่นบ่เคยได้เดะนี่ ได้อยู่เดะนี่ ตีตามป่าครับ
ก็แบบนี้แหละของผมตีก็ได้ก็กบแบบนี้แหละครับกบยางลักษณะนี้แหละ
ตีตามป่า
ขึ้นแหย่เซิงๆพี่น้าอยู่น่ะเซิงหน้าพี่น้าเลยนี่ แหย่ตรงๆอันนั้นน่ะคันขึ้นแหย่น่ะบ่ได้นี่โอ้อยากมีปัญหาเลยล่ะเพราะว่ามันบ่เคยพลาดนะครับแต่เก่าน่ะ
ไสครับ
นี่แหย่ตรงเลยครับแต่ว่าค่อยๆตีไปนะเรานะ
พู้นบ่ ฮะ พู้น
ครับ
โอ้
ถ้าขึ้นแหย่น่ะบ่ได้นี่อยากมีอาการเลยนะถ้าปกติเดะ ปกติมันบ่เคยพลาดนะครับ
อืม นั่นล่ะมันจะอยู่ตามแง่ผมว่า อยู่ตามแง่ตามไม้ ปลาข่อนี่ คันแง่มันจะลี้หากินลูกปลาเข้าแง่แล้วแล่นออกมา
ดักบ่
ครับ นี่ตอตรงนั้นก็น่าจะมีครับ ตีเข้าว่างหั้นยัง รัศมีเมตรกว่านี่ปลาข่อมันเห็นมัน
มันพุ่งใส่แล้วเหรอครับ
แม่นครับมันพุ่งใส่โลด แล่นสวบโลด แต่มันบ่แล่น <laughs> มันบ่สวบ ผมก็
ตัวน้อยก็บ่สู้นะก็สิว่านี่ปกติตัวน้อยๆส่ำโปรตีนส่ำหยังนี่มันห้าวนี่มันไล่สวบคือหยังนี่ดอก
ครับ ปกติตัวนี้ก็น่าจะมีครับ เพราะว่านี่ตีเทื่อเดียวกันมันอยู่ใต้น้ำนะมันเห็นมันแล่นสวบเลยครับน้ำฟูมาโหลด
คลื่นมาแล้วติ
แต่เห็นตก
เป็นคลื่นใส่แล้วเนาะ
แต่พอมี มันหนาว
จังว่านี่ขอนใต้น้ำจังซี่ล่ะพี่นะเนาะ
แม่นมีแน่นอนครับ มันหลีอยู่ใต้คอนครับหากินหาดัก แต่บ่เห็นดี เอ้าสู้ไปครับ
สู้ให้เบิ่งซะก่อนนี่ล่ะติจั่งใดก็ได้เนาะมันได้มาสู้อะเดะ
แม่น มีสิ่งดี
แบบนี้มันต้องพุ่งมาใช่ไหมถ้ามันมีเนาะพี่นะว่าอยู่ปกติมันพุ่งมาแล้วเดะ
โอ้ยมันพุ่งมา ครับ มันมี
น้ำเป็นคลื่นวูดมาแล้วแหละครับ
แม่นมันได้ยินอยู่แล้วครับ มันได้ยินอยู่แล้วเวลาที่เหงื่อลงพื้นปุ๊บนี่จังซี่ครับมันได้ยินแล้วมันแล่นมาเบิ่งแล้วครับ
ครับ มันเบิ่งมาแล้วติ
บาดเหงื่อเฮาลากปุ๊บนี่มันสวบปุ่มหมด
บ่มีคนมาเล่นเดะพี่น่ะ
นั่นติล่ะครับ
ปกติก็มีแต่พวกผมนี่เดะครับ
แม่นผมว่าเอ๊ะหมาย
ก็พวกผมก็โดนๆครับมาบ่แม่นว่ามาถี่กะด้อนะพี่น่ะ
เบิ่งหมายแล้วมัน บ่น่ามีคนเข้ามานะครับ ปลามันน่าจะหาวตลอด คือมันบ่เคยเห็นเหยื่อแบบนี้ เห็นไก่โดนๆเห็นเทื่อ
แม่นโดนๆพวกผมเข้ามาก็บ่แม่นบ่ถูกฮอดเดือนละเทื่อซ้ำครับ 2-3 เดือนเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าเข้ามาพิลึกพิลั่นอิหยังปานนั้นเดะ
หรือว่ามันหนาว
ก็สงสัยเท่าหนาวนี่แหละครับ
หนาวก็ต้องสวยๆครับให้แดดขึ้นก่อน
ถ้าให้แดดออกบ่
เนี่ย ปลาคอหน่อยมันจะมักอยู่แบบนี้หญ้าแบบนี้ครับ
มันต้องขึ้นมากวนแหน่หั้นนะเนาะ
แม่นครับมันต้องไล่เนี่ย จะเป็นหยังมันบ่ไล่ บ่ไล่ก็ไล่สวบนะครับมันไล่สวบแล้วบ่ถือ ปากมันก็ต้องเห็นมันไล่ มันทำไมไม่ไล่
นี่แง่นี่ครับแต่เก่าบ่เคยพลาดเดะครับ แง่น้อยตีขึ้นมาแง่น้อยอันนี้นะ เงียบแท้ เนาะพี่นะว่าอยู่บ่
คิดว่าครับ
ฮอดผู้ตีก็ฮอดสิเมื่อยพู้นแหล้วขี้คร้านพู้นแหละ สวบบ่ถูกเหยื่อก็
ก็เพราะ
ให้มันเฮ็ดให้เห็นแหน่แหมเนาะเห็นว่าก็ได้เนาะ
อันรู้ว่า แม่น
เฮ็ดให้เห็นแหน่หั้นนะ พอได้เห็นว่ามีมาอากาศมาบึบๆบับๆแหน่แหมเว้ย
ไม้สวย แต่ปลามันไปไหน
<chuckles> หมายสวย
ไม้สวยมากขนาดแง่งามเลยนะครับ
เป็นตาบึ้มเนาะพี่นะว่าอยู่บ่เนาะเป็นตาบึ้มบ่นะ
แม่นครับ นี่สีมันก็หนาดีเลย แต่ทำไมไม่นั่นนะ มันหนาววะ
จั่งว่า ขี้ถี่บ่ล่ะบ่เจ้าปู่ก็ได้เมาแรงเมื่อคืนนี้
<laughs> เลี้ยงดี
ลูกหลานพาเอาคักโพดบ่
เป็นไงตันแบบนี้
แม่นครับมันแง่ตันแต่ว่าห้วยมันขึ้นไปอีกอยู่เดะครับ แต่มัน
น้ำไหลลงจากนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับแง่หนึ่งอันนี้นะแต่ว่าแง่ใหญ่พู้นแล้วเราสิไปทางหน้าพู้นนะครับ บ่อยู่จั่งซี้มันสิไปอยู่จั่งใดถ้าปลาข่อเนาะ ปกติบ่อยู่น้ำลึกกะด้อนะเพิ่นนี่นะ
แม่นครับ มันก็อยู่จั่งซี้แหล้วปลาข่อ
ครับ
ห้อยอัน ควายนอนงัวควายนอนนะครับโบควายนอนก็ อันนี้ก็หลายแบบนั้นนะ
ครับ
อยู่แบบนั้นแหละน้ำตื้นๆ
ซาแต่เก่าก็บ่ตีก็อยู่จั่งซี้นะปลาข่อบ่อยู่น้ำลึกเนาะพี่นะว่าอยู่บ่อยู่เทื่อน้ำลึกน่ะหมายซะมีหม้องติบ่
ครับไม้งามอีหลี
หมายน่ะงามคักแต่ว่าบ่มีปลา
มีอยู่ <laughs> แต่มันอยู่ไส <laughs> ตีกบก็บ่ได้สร้างแอกชันหยังนะตีกบนี่
บ่มีครับเขาตีกันสเต็ปนี้ทั้งหมดนั่นแหละครับ
ลากมาซื่อๆนี่
แม่นดึกไปแล้วก็ลากมาน่ะมันมีมันสิไล่บึ้มโลดดอกครับ โอ้ตัวใหญ่ๆนี่เสียงปากมันพิลึกอยู่เนาะพี่นะว่าจังว่ามันเอานะบึ้ม
บอม
คักแท้เดะครับ
<laughs> ยังแต่ยังบ่เห็นจักโตนี่ติ
แม่นครับ บักไส้บังโลนี่โอ้ยเสียงนี่ดังสนั่นเลยครับ พู้นเสียงอยู่ข้างในพู้นจั่งใด
เนี่ยอยู่นี่ก็น่าจะมีโตบ่มีโต หลบลี้อยู่ก้อนหินก็บ่มีอยู่
ไปอยู่ข้างในหม
นี่ครับจั่งซี้
ด
น่าจะมี ตีเข้ามายังบ่สึกยังบ่แล่นใส่
บ่มีอากาศหยังเนาะ มันสิมีช่องน้ำระหว่างหินน่ะครับแต่เก่าเคยตีถูกอยู่เดะครับ สิให้ลงทุนไปลงไปหาพู้นบ่ ยิ่งยากอะเดะพี่นะปลาข่อนี่มัน
โว้ย <laughs> บักนี้มัน มุดลี้โตดีครับ
ครับ
เสี่ยงดี บ่ได้ยิงง่ายๆครับ
มีช่องน้ำตีได้บ่อ้ายอยู่ข้างใน
บ่เห็นมีเลย นี่น่ะน้อยๆนี่นะ
บ่มีแม่นบ่ครับ นี่ๆๆ นี่ๆๆ
ผมนึกว่ามีแง่ของไปเลิก
บ่มีครับมีส่ำนี้ครับ
มีซ้ำนี่
ครับทางเทิงมันบ่เป็นตาย่างไปอ้าย
อยู่นี่มีสันเขื่อนอยู่แม่นบ่ครับ
มีครับอยู่ใกล้ๆหม้องเขานอน
เอ้าแสดงว่าสันเขื่อนที่
อยู่หั้นล่ะครับอยู่ข้างๆเขานอน
กั้น โอ้กั้นน้ำอันนี้อยู่หั่น
แม่นกั้นระหว่างเขากับเขาอะนะ
ผมนึกว่าไปอยู่ทางพู้น
กั้นระหว่างภูเขากับภูเขาเดะมันเป็นภูเขาสองลูกมันสิมีห้วยอยู่กลาง มันก็เป็นตาอยู่เด้เนาะพี่นะจั่งซี้เนาะมันมีสลามไม้อยู่ทางพื้นน้ำจั่งซี้นะผมว่านะเนาะ
ครับ มีตอมี พงไม้พงหยัง
เออพงไม้อยู่ใต้น้ำมันก็ต้องลี้อยู่จั่งซี้แหล้วปลาข่อเด้อ
เนี่ย มันดีอยู่นี่ครับนี่จั่งซี้นี่
ครับ
ดีหาดักกินเหยื่อ ปลาค่อน้อยมันก็ลี้จั่งซี้แหละครับ
อันนี้ปลาข่อน้อยก็บ่สวบบ่ไล่เบ็ดเลย เนาะ
<laughs> ผมยังว่า งึดอยู่นี่ นั่นพงไม้ที่ตีไปนี่มันก็น่ามีครับเนี่ย
บ่อั่นมาตีกับหลานก็บ่ต้องไปตีถูกคักปานนั้นดอกครับก็
เฉียดๆบ่
คือเว้าแล้วมันสิเป็นคลื่นน้ำวูดมาใส่ดอกพี่นะเอ้ย
เฉียดๆมันบ่
แม่นเฉียดๆแล้วมันคลื่นน้ำมันสิวูดออกมาหาเลยดอกครับ
ไม่แฮ่น
ถ้ามันวูดออกมาปุ๊บน่ะบางเทื่อเขาก็หยุดเนาะหยุดเหยื่อหั้นนะ
หยุดให้มันคาบ
ครับหยุดให้มันตึ้มหั้นนะเว้าง่ายๆก็ได้ ที่เห็นหลานมันเฮ็ดหวะ
ครับ แง่จั่งซี้ก็น่าจะเห็นโตนะครับบ่ไล่เลยงึดไม้นี่สวยมากสีเปลี่ยนสีแดงเลยนี่ก็บ่กินอีกจักหน่อยเปลี่ยนอีกเด้สีเหลืองแล้วสีแดงจักหน่อยสีเขียวดิเอามันทุกสีโลดแล้วเอามาหลายโตอยู่ตัว <laughs> หนูก็มีนะครับ
โคตรคนสิได้ประตู
เนี่ยอยู่ครับ <laughs> นานาครับ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้ตัวครับ
ว่า
<laughs> นี่
เพิ่นเว้าเป็นหั้นนะ
นี่ครับ
เนาะพี่นะที่ว่าแต่เราเว้าเป็นก็ให้เห็นตู่นี่เห็นว่าก็ได้เว้ย
เห็นเลยครับนี่ครับปึ้ม ขาบเต็มเลยครับ
นี่ก็
เนี่ย
ได้จั่งซี้ก็พอมีกำลังใจได้ไหมเนาะพี่นะว่าอยู่บ่ อันนี้รถโอ้ยรถซ้ำมันดึกในหม้อหนึ่งเห็นมันก็บ่อยากไหวกระโดดเด้มันสิดึกในหม้อหนึ่งนี่แหมมีกำลังใจแล้วมันก็สิมี
นี่สีแดงครับ
ตีไข่แตกแล้วมันอันนั้นอยู่ดอกครับบ่10นั่นล่ะ บ่00นั่นล่ะ10แล้วก็มันก็สิมี ไปเรื่อยๆอยู่ดอกบัดนี้
บ่แห้วบ่แห้ว
ครับบ่แห้วก็เห็นแน่แม่เห็นว่าก็ได้เนาะพี่นะว่าอยู่บ่อันนี้รถโอ้ยมันก็รถเมื่อยเด้
บ่แห้วบ่แห้วครับบ่แห้ว เป็นสาย พี เบอร์1นะครับแล้วก็ ช็อกลีด15 ปอนด์เพราะว่าไซส์ปลาช่อนธรรมชาติก็ประมาณนี้ครับ
ใส่
ไม่ใหญ่มาก
เห็นบ่ ห่วยปากซะก่อนให้อายมันสิดีดหนีเด้ เพื่อสิตีไข่แตกได้นี่ก็ได้
มันอมกบผมมิดเลยครับ <laughs> โอ้มันไม่อ้าปากครับนี่กบ เห็นกบไหมครับ ตัวนี้กบจีนครับราคาไม่กี่บาท เพราะผมไม่นิยมของแพง <laughs> นี่ครับ กบจีนราคาไม่กี่บาท นี่ตัวแรกครับของเช้าวันนี้ผอ.พามาผอ.เป็นนายท้ายครับ กบจีนตัวไม่กี่บาทครับ
บ่นิยมของแพงบ่
บอกผมบริยมของแปลง ตัวประมาณ20 กว่าบาทเลยแล้วตัวนี้